กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนะกะ เฮาเฮ็ดสวนผสมผสานกันไปเนาะ ปลูกหยังขึ้น พอได้กินกะกินเนาะค่ะเนาะ กะคือว่าเฮากะพยายามปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกินได้นั่นล่ะ มื้อนี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งจะพาทุกๆคนมาเก็บมันเหน็บเนาะค่ะเนาะ สำหรับมันของไก่ขันบ้านทุ่งนะกะเอามาฝังไว้หว่างปีที่แล้วน่ะ ก็คือเฮาฝังหัวมันไว้ปีที่แล้วน่ะเนาะค่ะเนาะ พอผ่านมาเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นล่ะ ก็คือเฮาฝังไว้ช่วงฤดูฝน พอเข้าสู่ฤดูหนาวนี่ก็เริ่มมีหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับมันเหน็บน่ะ มันเหน็บนี่จะมีหัวมันน้อยๆ น้อยๆ นี่อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งเก็บอยู่นี่นะ กะหัวใหญ่อยู่ข้างล่างนะ กะแล้วแต่เฮานะ แล้วแต่ว่าเฮาจะขุดกินหรือบ่ขุดกิน อันนี้กะแล้วแต่เฮา เพราะว่ามันพวกนี้น่ะ เขาจะออกลูกไว้ข้างบนจั่งซี้ล่ะ คือไก่ขันบ้านทุ่งเก็บนี่ล่ะ แล้วเขาจะมีหัวใหญ่ๆ อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ขุดกินน่ะ หัวใหญ่นะ หัวใหญ่ที่อยู่ใต้ดิน ถ้าแม่นเฮาบ่ขุดกินน่ะ ปีหน้าเขาก็จะออกลูกให้กินจั่งซี้อีกแหละ ก็คือแล้วแต่เฮานะ ถ้าแม่นว่าเฮาอยากกินหัวใหญ่ เฮาก็ขุดหัวใหญ่ออกมากิน แล้วเฮาก็ฝังใหม่ก็ได้จั่งซี้นะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของเฮาเนาะ แต่คันแม่นว่าเฮาขี้คร้านปลูกใหม่นะ เฮาขี้คร้านปลูกใหม่นี่ เฮาก็บ่ต้องขุดออกมา เฮาก็กินลูกนี่ล่ะ กินหัวมันอันนี้ล่ะ กินได้เนาะค่ะเนาะ มันกินได้นะ รสชาติก็เหมือนๆ กันแหละกับหัวใต้ดินน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ขุดหัวใหญ่ เฮาก็กินหัวน้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หัวน้อยที่เฮาเก็บเนี่ย อย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งเก็บนี่ก็สามารถเอาไปฝังต่อได้นะ หัวน้อยๆ น่ะ ที่ว่าเฮาบ่กินน่ะนะ เฮาก็เอาไปฝังต่อเนาะ ก็คือมีที่ดินว่างหม่องใดเฮาก็ฝังไว้ ที่ดินว่างหม่องใดเฮาก็ฝังไว้แหละ พอฤดูฝนมานี่มันก็จะออกหน่อเนาะ ออกหน่อแล้วก็มีหัวใต้ดินน่ะนะ เสร็จแล้วน่ะ พอหน้าหนาวมาน่ะ ก็คือช่วงนี้ล่ะ ช่วงเดือนมกรากุมภานี่แหละ พฤศจิกา มกรากุมภาเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีลูกออกมา แบบที่ไก่ขันบ้านทุ่งเก็บนี่ล่ะ เฮามาเก็บลูกมันกินก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นมันเหน็บเนาะค่ะเนาะ เป็นมันเหน็บ เฮาปลูกไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้เลย สำหรับผู้ใดที่มีที่มีทางเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใช้พื้นที่หลายนะ เฮาฝังไว้หม่องใดก็ได้ ฝังไว้ ฝังไว้นี่ล่ะ พอถึงเวลามามันก็ออกลูกให้กินเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเฮาขี้คร้านปลูก คือ Kaikhan Banthung บอกแหละ ถ้าแม่นเฮาขี้คร้านปลูกหลายเทื่อนี่ เฮาบ่ต้องขุดข้างล่างขึ้นมากินเนาะ หัวข้างล่างก็เอาไว้ให้มันออกปีหน้าจั่งซี้นะ แล้วเฮาก็สามารถขยายมันได้โดยวิธีเอาหัวน้อยๆ ที่เฮาเก็บนี่นะ นี่ๆๆ หัวนี่ล่ะ ที่เฮาเก็บนี่ เฮาก็เอาไปฝังไว้หม่องที่เฮาจะให้มันเกิดนั่นล่ะ การขยายพันธุ์เนาะค่ะ การขยายพันธุ์เฮาก็ฝังไปเรื่อยๆ แหละ ฝังไว้ ฝังไว้ ตามพื้นดินว่างๆ ของเฮานั่นแหละ ผลสุดท้ายน่ะ ก็คือเฮาฝังไว้เทื่อเดียวนั่นล่ะ เฮาได้กินเบิดปีซีชาติ คันแม่นว่าปลูกมันเหน็บนะ ฝังไว้ครั้งเดียวเนี่ย คือ Kaikhan Banthung นี่ก็จะบ่ขุดออกมาดอก ก็คือจะฝังไว้ตรงนี้ล่ะ สำหรับหัวมันใหญ่น่ะนะ หัวมันน้อยๆ ที่เฮาเก็บออกมานี่ เฮาก็แบ่งกินแหน่ แล้วก็ไปขยายพันธุ์ ก็คือไปปลูกทางอื่นไว้จั่งซี้นะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ไปเลยนะ ตามโคนต้นไม้ ตามพื้นดินโล่งๆ พื้นดินว่างๆ ของเฮานั่นล่ะ พื้นดินที่เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์น่ะ ตามคันไฮ่คันนาก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันนี่บ่ได้ต้องการน้ำเด้ คือเฮาปลูกทิ้งไว้นี่ เฮาฝังทิ้งไว้เนี่ย ช่วงหน้าแล้งเฮาก็ฝังได้ ฝังไปเลย พอหน้าฝนมานี่ก็จะออกหน่อ ออกหน่อ ออกยอดออกมาจั่งซี้นะ พอตั้งแต่ผ่านไปจัก 2 เดือน 3 เดือนนะ ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะออกลูกเนี่ย พฤศจิกา ธันวา มกรา ที่เฮาเก็บนี่ล่ะ ก็จะออกลูกให้กินน่ะ ก็คือเว้าง่ายๆ ว่าเฮาปลูกครั้งเดียวน่ะ ได้กินแบบชั่วลูกชั่วหลานน่ะ สำหรับมันนี่นะ มันเหน็บน่ะ ที่ Kaikhan Banthung เอิ้นนี่ก็คือมันเหน็บเนาะค่ะเนาะ ปลูกครั้งเดียวนะ ปลูกครั้งเดียวได้กินยันลูกยันหลานน่ะ ถ้าเราไม่ขุดออกมาเราก็เก็บหัวนี่แหละ เก็บหัวเล็กๆ นี่แหละ กินไปขยายไป กินไปขยายไปเนาะ หัวใหญ่ๆ พอประมาณเฮาก็เอามานึ่งกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หัวน้อยๆ หัวที่บ่งามอีหยังซี้ เฮาก็ไปขยายพันธุ์ต่อ ไปฝังไว้ ไปฝังไว้เนาะ ถึงเวลาเฮาก็ได้เก็บกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ลักษณะของลูกมันเด้อค่ะเด้อ มันเหน็บเนาะค่ะ มันเหน็บ ปลูกครั้งเดียวนะ ได้กินยันลูกยันหลาน ปลูกเทื่อเดียวอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ Kaikhan Banthung กะอยากจะแนะนำให้ทุกๆ คนน่ะ ปลูกไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ กันตายนะ เป็นอะไรล่ะ เป็นอาหารกันตายน่ะ ก็คือหน้าแล้งมาเราก็มาเก็บหัวกินอย่างนี้แหละ เว้าง่ายๆ ว่ามันกินแทนข้าวได้นะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดคิดลึกๆ แน่นะ คิดไปไกลๆ หน่อยนะ เรื่องอาหารการกินน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบอนาคตมันจะฝืดเคืองอะ มันจะเป็นฤดู มันจะเป็นช่วงของข้าวยากหมากแพงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องอาหารการกินมันจะลำบากไปในอนาคตอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือว่าการปลูกมันไว้เนี่ย มันก็ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายหลายนะ มันเป็นอาหารน่ะ นี่แหละ ปลูกไว้ตามโคนต้นไม้ ปลูกไว้ตามพื้นดินว่างๆ อย่างนี้แหละ เนี่ย ที่ Kaikhan Banthung เก็บอยู่นี่เนาะ ปลูกไปเลยตามพื้นดินว่างๆ ตามโคนต้นไม้ก็แล้วแต่เฮาน่ะ ตามไอ้หน่อกล้วยก็ได้นะ ฝังอยู่ข้างๆ ต้นกล้วยต้นหยังน่ะ ก็คือมันอยู่ได้เบิดน่ะ สำหรับมันพวกนี้น่ะ มันอยู่ได้เบิดกับทุกที่น่ะ ตามคันนาของเฮาว่างๆ น่ะ เอาไปฝังปลูก ฝังปลูกไว้เลยก็ได้นะ ถึงเวลามาเฮาก็มาเก็บลูกมันกินเนาะค่ะเนาะ สำหรับหัวมันที่อยู่ข้างล่างน่ะ ถ้าแม่นเฮาอยากเฮาก็ขุด คือ Kaikhan Banthung บอกแล้ว ถ้าแม่นเฮาบ่อยากเฮาก็บ่จำเป็นต้องขุดนะ เฮารอปีหน้า รอให้มันออกลูกให้กินอีกจั่งซี้นะ แล้วก็ถ้าแม่นว่าจะขยาย ถ้าแม่นว่าจะขยายเพิ่มก็คือเอาหัวมันน้อยๆ ที่เฮาเก็บนี่ล่ะ ไปปลูกต่อเนาะ จะฝังไว้หม่องใดก็ฝังจั่งซี้นะ เป็นอาหารใต้ดินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นอาหารที่ไม่ต้องดูแลน่ะ ก็คือปลูกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องดูแล ปลูกทิ้งไปเลย ถึงฤดูฝนเขาก็จะออกยอดออกหน่อ อย่างที่ Kaikhan Banthung อธิบายนั่นแหละ พอหมดช่วงฤดูฝนเขาก็จะมีลูกให้กินแบบเนี้ย นี่ล่ะ บ่ต้องมาปลูก เริ่มปลูกใหม่คือนานะ อย่างพ่อแม่พี่น้องเฮาเฮ็ดนานี่ต้องมาเริ่มปลูกใหม่ทุกปีทุกปีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันนี่บ่ต้องเริ่มปลูกใหม่เลย ปลูกครั้งเดียวนั่นล่ะ มีกินเบิดปีสีชาติ มีกินยันลูกยันหลานน่ะ ถ้าแม่นเฮาบ่ขุดมากินนะ เฮาก็ได้กินลูกมันน่ะ อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่าเฮากินลูกมันก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันหลายอีหลีเฮาก็ขุดกินก็ได้ หัวใต้ดินนะ แล้วแต่เฮาเนาะ ขุดแล้วก็ปลูกเพิ่มน่ะนะ เอาหัวน้อยๆ หัวน้อยๆ มันน่ะไปปลูกเพิ่มเนาะ ปลูกตามที่ว่างๆ ของเฮานั่นล่ะ นี่ เดี๋ยว Kaikhan Banthung จะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมันเหน็บของ Kaikhan Banthung นะ ปีแรกนะ ปีแรกที่ Kaikhan Banthung ปลูก ปลูกไปสามกอนี่ล่ะ สามหลุมสามกอนี่ล่ะ นี่ เฮาก็เอามานึ่งกินแหน่ แล้วก็ไปขยายพันธุ์แหน่เนาะค่ะเนาะ นี่ หัวประมาณนี้นี่เฮานึ่งกินเนาะค่ะเนาะ ก็คือหัวน้อยกว่านี้ หรือหัวขี้เหร่ หัวที่บ่งาม เฮาก็ไปฝังดินต่อเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มันเหน็บน่ะ มันจะเป็นแบบลูกพอดีกินน่ะ อร่อยอร่อยนะ Kaikhan Banthung กินเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นอาหารใต้ดินนะ อาหารที่ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องรดน้ำนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำน่ะ เป็นอาหารใต้ดินน่ะ ก็คือ อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนแหละ ปลูกไว้เนาะ ปลูกทิ้งไปนะ ตามพื้นดินว่างๆของเฮาแหละ ถึงเวลาเฮาก็ได้เก็บกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เนื้อสีขาวๆนะ เนื้อมันน่ะ อร่อยมากเลยน่ะ ก็มาแนะนำหนึ่งวิธีในการทำอยู่ทำกินเนาะค่ะ